ชู้นอกหัวใจ แต่งโดย วชิราภา จากช่อง รัชรินโนเวลิส ชาแนล ฝากเอาไว้ให้ติดตามด้วยนะคะ ตอนที่สิบห้า ไม่เคยบอก โอ๊ย ทำไมต้องมาวันนี้ด้วย ปวดชะมัด พิจิการ้องครวญ พลางควานหากระเป๋าน้ำร้อนมาเสียบปลั๊กไฟ เพื่อจะได้เอามาวางที่หน้าท้อง บรรเทาอาการปวดประจำเดือน ที่ทำเอาเธอแทบลุกไม่ขึ้น เธอเพิ่งกินยาแพทย์แผนจีนชุดสุดท้าย หมดไปเมื่อคืนนี้ ไม่รู้เสียด้วยสิ ว่าจะไปหาซื้อได้ที่ไหน เพราะยาตัวนี้ กันตทัศน์เป็นคนสรรหามาให้ และมันก็ใช้แก้อาการปวดท้องในวันเบาๆ แต่หนักหน่วง ได้ผลชะงัดกับเธอมากกว่ายาแผนปัจจุบันเสียอีก ยาพวกนี้เป็นยาสมุนไพร ทานเข้าไปไม่ตกค้าง พี่จิควรจะลดลดพวกยาสังเคราะห์จากห้องแลบลงบ้าง พวกวิตามิน กลูต้าอะไรที่ทานแล้วผิวขาวอีก อย่าไปเสี่ยงเลย มันไม่คุ้มหรอก เขาเป็นห่วงและเอาใจใส่ และตั้งแต่นั้นมา เวลาเธอปวดหัวตัวร้อนอะไร ชายหนุ่มก็จะหายาจีนมาให้กินตลอด วันนี้มีนัดสำคัญเสียด้วยสิ จะไม่ไปก็ไม่ได้ โอ้ สุดท้าย เธอก็เลือกที่จะแวะซื้อยาที่ร้านขายยาหน้าหมู่บ้าน รับประทาน ประทังอาการไปก่อน และรู้สึกว่ามันเกิดผลข้างเคียง ให้คลื่นไส้ อยากอาเจียน เวียนหัว ไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่า กว่าเธอจะขับรถไปถึงบริษัทนีโอไลน์ ตามที่ได้นัดหมายเวลาเอาไว้ พิจิกาก็ต้องฝืนตัวเองอย่างมาก ทั้งมือทั้งขาสั่นไปหมด ด้วยความเจ็บ ปวดท้องประจำเดือนนี่ มันหนักสุดๆ ไม่สมกับที่เรียกว่าวันเบาๆเลยสักนิด พิจิกาแลกบัตร ก่อนจะผ่านประตูเข้าไปในอาณาบริเวณบริษัทขนาดกลาง ออฟฟิศออกแบบทรงโมเดิร์นทันสมัย ที่นี่ทำธุรกิจบรรจุภัณฑ์ เป็นส่วนของสำนักงานเพื่อมาติดต่องาน และมีโรงงานอยู่นอกเมืองออกไปอีกที เธอเอี้ยวตัวหันไปหยิบกระเป๋าเอกสาร แล้วก็ต้องนิ่วหน้าด้วยความเจ็บอย่างรุนแรง ยาหมอสมัยใหม่ เอาไม่อยู่จริงๆ หรือว่าบางทีมันอาจจะยังไม่ทันออกฤทธิ์ก็ได้ ดิฉันพิจิกาจาก ดีวีลอปพลัส ค่ะ ที่นัดหมายกับคุณกฤษณุเอาไว้ เธอแจ้งกับเลขาหน้าห้องที่ติดต่อ ขอคิวนัดเอาไว้เมื่อวานนี้ อ๋อ พอดีวันนี้คุณกฤษลานะคะ อ้าว หรือคะ แล้วทำไมไม่เห็นแจ้งเลื่อนนัดกลับไปเลย เธอถามออกไปอย่างผิดหวัง อุตส่าห์ลากสังขารขับรถมาถึงนี่แล้ว จะกลับก็เสียเที่ยว พอดีคุณกฤษแจ้งว่าให้คุณไปคุยกับผู้บริหารอีกคนแทนค่ะ คุณศิลป์ คุณศิลป์ พิจิกาทวนชื่อที่ได้ฟัง ค่ะ คุณศิลป์เป็นผู้จัดการบริษัท ส่วนคุณกฤษเป็นที่ปรึกษา อ๋อ ค่ะ แล้วดิฉันจะพบกับคุณศิลป์ได้ที่ไหนล่ะคะ แวว แววดาวจ๊ะ รบกวนพาคุณพิจิกาไปพบคุณศิลป์ที่ห้องทำงานหน่อยจ้า แล้วหญิงสาวที่ชื่อแววดาว ก็ผายมือเชื้อเชิญเธอ แล้วเดินนำหน้าไป แต่ละย่างก้าวบนรองเท้าคัชชู ที่วันนี้เธอเลือกใส่รองเท้าคัชชู ส้นเตี้ยแค่สามนิ้ว แทนการสวมใส่รองเท้าส้นสูง ที่ช่วยเสริมบุคลิกภาพให้สง่า ก็ช่างทรมานเหลือเกิน ตัวเธอเย็นชืด รู้สึกถึงพราวเหงื่อ ผุดพลายตามรูขุมขน หนาวเย็นเยือกมาเป็นพักๆ และอาการปวดตุบๆที่ท้องน้อย ก็แสดงอาการหนักหน่วงขึ้นทุกขณะ นี่ค่ะ ห้องทำงานของคุณศิลป์ เชิญข้างในเลยค่ะ หญิงสาวที่ชื่อแววดาวบอก พิจิกาเคาะประตูสองสามทีตามมารยาท ก่อนจะเปิดเข้าไป ฝืนยิ้มออกมาเพื่อสร้างความประทับใจแรกพบ ชายหนุ่มที่นั่งเก้าอี้ตัวใหญ่หลังโต๊ะ ที่ตั้งป้ายผู้จัดการ เงยหน้าขึ้นมาจากเอกสารที่กำลังอ่านอยู่ เขายิ้มแย้มต้อนรับเธอเป็นอย่างดี แล้วยิ้มบนใบหน้าของทั้งสองก็ชะงักค้าง ก่อนจะค่อยๆหุบลง เปลี่ยนเป็นความประหลาดใจแทน คุณ คุณ คำเดียวกัน เอ่ยออกมาพร้อมกันอย่างประหลาดใจ ช่างใจตรงกัน สมกับเป็นแฟนกันจริงๆ คุณไม่เคยเห็นบอกฉันเลยว่าเป็นเจ้าของบริษัท ก็คุณไม่เคยถามผมนี่ แล้วชื่อของคุณล่ะ ทำไมใครๆเรียกคุณว่าคุณศิลป์ นี่เป็นชื่อไทยของผม ที่คุณพ่อตั้งให้ แล้วคุณก็ไม่คิดจะบอกฉันอย่างนั้นหรือ ก็ผมไม่คิดว่าคุณจะสนใจ อ้อ แล้วคุณคิดว่าอะไรที่คนเป็นแฟนกันควรรู้ เกี่ยวกับกันและกันบ้างล่ะคะ ตกลงเราจะมาคุยกันเรื่องส่วนตัว หรือเรื่องงานก่อนดีล่ะ คิ้วเข้มคมคายเลิกสูง พร้อมรอยยิ้มที่แพรวพราวไปถึงดวงตา แล้วพิจิกาก็จำต้องข่มอารมณ์พูดเรื่องงาน เพราะเธอมาทำงาน เรื่องส่วนตัว ค่อยกลับไปเคลียร์กันที่บ้านเย็นนี้ อ๋อ ถ้าเธอมีแรงลุกไหวนะ เมื่อเสร็จธุระ หญิงสาวก็ขับรถกลับ อาการปวดท้องประจำเดือน รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ยาแก้ปวดสองเม็ด ก็ยังเอาไม่อยู่ ที่สุดแล้ว เธอก็ตัดสินใจเลี้ยวรถเข้าข้างทาง แล้วกดโทรศัพท์โทรหากันตทัศน์ เพื่อจะสอบถามเรื่องยาจีนที่ทานเป็นประจำ ปวดท้องมากเลยหรือ แล้วตอนนี้พี่จิตรอยู่ที่ไหนคะ น้ำเสียงร้อนรนกระวนกระวายใจของเขา ทำให้เธอรู้สึกอุ่นใจขึ้นมา จอดรถอยู่ข้างทางค่ะ พี่จิน่าจะไปพบหมอก่อนนะ ไม่ดีกว่าค่ะ พี่จิทานยาก็หาย พี่กันช่วยบอกพิกัดที่ตั้งร้านขายยาให้หน่อยได้ไหมคะ แล้วตอนนี้พี่จิอยู่ที่ไหนคะ เพราะพี่คุ้นๆว่าเห็นรถของพี่จิอยู่นะ ใบหน้าเซียวที่ซบกับพวงมาลัยเงยขึ้นมา มองหาอะไรที่เป็นจุดเด่นอยู่แถวนั้น ก่อนจะบอกเขาไป โอเคค่ะ พี่เห็นรถของพี่จิจริงๆด้วย พูดจบ กันตทัศน์ก็วางสายไป ทิ้งให้เธอนั่งปวดท้องอีกสักสองสามนาทีได้ ก่อนที่เขาจะมาเคาะที่กระจกข้างคนขับ พี่กันมาได้ยังไงคะเนี่ย เธอถามอย่างประหลาดใจ และหวังว่าเขาคงไม่ได้สะกดรอยตามเธอมาหรอกนะ พี่เพิ่งกลับจากงานของท่านรัฐมนตรี ผ่านมาทางนี้พอดี เห็นรถของพี่จิจอดอยู่ ตอนแรกคิดว่าไม่ใช่ เลยให้คนขับรถยูเทิร์นกลับมาดูอีกครั้ง และก็ใช่จริงๆเสียด้วยสิ พระเจ้าไม่เข้าข้างให้เธอตัดใจจากเขา ความบังเอิญหลายต่อหลายครั้ง ไม่ว่าที่ร้านหนังสือ หรือวันนี้ ก็ทำให้เธออดคิดมากขึ้นมาไม่ได้ เดี๋ยวพี่จิขยับไปนั่งฝั่งนู้นดีกว่า พี่จะเป็นคนขับรถให้เอง ปวดท้องขนาดนี้ อย่าฝืนเลยนะ เขาเสนอตัวอย่างใจดี แล้วพี่กันไม่ต้องกลับไปทำงานหรือคะ ตอนนี้พี่จิสำคัญกว่าค่ะ ก็เพราะคำพูดแบบนี้ของเขานี่ไงเล่า ที่ทำให้ทุกอย่างมันยากยิ่งขึ้นไปอีกสำหรับเธอ กันตทัศน์ช่วยอุ้มเธอ ขยับข้ามคันเกียร์มานั่งที่เบาะด้านนั่งข้างคนขับ พร้อมกับปรับเบาะให้ แล้วช่วยขับรถให้เธอ ดูท่าจะไม่ไหวแล้วนะคะ พี่ว่าเราแวะโรงพยาบาลให้หมอดูหน่อยดีกว่า ชายหนุ่มพูดขึ้นมาอย่างเป็นกังวล เมื่อเห็นเธอหน้าซีดหน้าเซียว เหงื่อผุดพรายเต็มใบหน้า พิจิกาไม่มีแรงจะโต้แย้ง เธอหลับตานิ่ง ปล่อยตามใจเขา แล้วแต่จะพาเธอไปที่ใด คุณจะท้องได้ยังไง ในเมื่อผมป้องกันทุกครั้ง น้ำเสียงเครียดครึ่งเอ่ยถาม เมื่อจู่ๆก็ถูกเรียกตัวมาร่วมรับทราบอาการผิดปกติของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่อาจจะมีต้นตอมาจากเขา หญิงสาวพริตตี้ ที่เขาเคยควงในช่วงระยะเวลาสั้นๆ และก็ไม่ได้เจอหน้ากันมาสักสองสามเดือนได้แล้วกระมัง นี่คุณคิดว่าฉันจะจับคุณอย่างนั้นหรือไง น้ำเสียงฉุนเฉียว ถามกลับมาอย่างไม่พอใจ ผมยังไม่ได้พูดสักคำเลยนะครับกระแต เพียงแต่ว่าผมสงสัย ก็ถุงยางที่คุณใส่มันอาจจะรั่วก็ได้ เปอร์เซ็นต์มันแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นี่นะ ก็เพราะว่ามันไม่ใช่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไงล่ะ คุณกับฉันถึงต้องมาเถียงกันอยู่ตรงนี้น่ะ เจ้าหล่อนว่าอย่างโมโห ก่อนจะสะบัดหน้าหนี รอฟังผลตรวจจากห้องแลบของแพทย์ หลังจากที่ตรวจมาเองจากแถบทดสอบการตั้งครรภ์แล้ว กฤษณุเองก็หงุดหงิดไม่น้อยเหมือนกัน เขายังสนุกกับชีวิตโสด ยังไม่คิดเรื่องแต่งงานในหัวเลยแม้สักกระผีกหนึ่ง แต่ตอนนี้กำลังจะกระโดดข้ามขั้นไปเป็นพ่อคนแล้ว แถมยังเป็นกับผู้หญิงที่เขาไม่คิดจะจริงจังด้วยมาตั้งแต่แรก ตอนนี้เขาเลยได้แต่สวดมนต์ภาวนา ขอให้ไอ้แท่งตรวจห้าอันตามที่หญิงสาวเล่ามา แล้วเอามายืนยันเป็นหลักฐาน วัดผลผิดเพี้ยนพร้อมๆกันทีเถอะ ใจเขาเต้นรัว มือเท้าชื้นไปด้วยเหงื่อ รอลุ้นผลตรวจอย่างใจจดใจจ่อ คุณราชาวดีคะ เชิญค่ะ ผู้หญิงที่นั่งข้างๆขยับตัวเมื่อพยาบาลเรียก ในขณะที่เขายังนั่งส่ายขา บีบมือทั้งสองเข้าหากันแน่น ลุกสิ หล่อนหันมาตะคอกใส่เขาเบาๆ กฤษณุเงยหน้าขึ้นมองเธอ คุณชื่อราชาวดีหรือ หญิงสาวค้อนขวับให้เขา ขึงสายตาดุเข้าใส่ จำใจที่เขาต้องลุกตามเธอเดินเข้าไปภายในห้องตรวจแพทย์ อย่างไม่มีทางหลีกเลี่ยง นายแพทย์หนุ่มยิ้ม รอกระทั่งเขาและเธอนั่งลงบนเก้าอี้เรียบร้อย ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ยินดี คุณหมอกำลังยินดีอะไร ตอนนี้คุณราชาวดีตั้งครรภ์ได้สิบสัปดาห์แล้ว กฤษณุรู้สึกหูอื้อไป เพราะมันไม่ใช่เรื่องน่าดีใจ หรือยินดีกับเขาเลยสักนิด พอหันไปมองผู้หญิงที่นั่งข้างๆ เธอก็หน้าซีดหน้าเซียว คงรู้สึกไม่ต่างจากเขา คุณหมอแนะนำอะไรให้ฟังหลายอย่าง แต่คำพูดนั้นก็ผ่านเข้าหูซ้าย ทะลุออกจากหูขวา เขามองคนที่กำลังจะเป็นแม่ แต่ไม่แน่ใจว่าเขาจะเป็นพ่อจริงหรือเปล่า เพราะก็เลิกลากันมาสองเดือนแล้วได้ และทุกครั้งที่มีความสัมพันธ์กัน เขามั่นใจว่าตัวเองป้องกันทุกครั้ง เดี๋ยวรอรับยาด้านนอกนะครับ ถ้าตัดสินใจจะฝากครรภ์ที่นี่ ก็ติดต่อกับพยาบาลที่เคาน์เตอร์ได้เลย คุณหมอเอ่ยแนะนำ หญิงสาวลุกขึ้น แล้วซวนเซ อาการคล้ายจะหน้ามืด เขารีบแตะมือประคองไว้ เพราะกลัวเธอจะล้มหน้าฟาดลงไปเสียก่อน แต่พอตั้งหลักได้ เจ้าหล่อนก็หันมาปัดมือเขาออกอย่างรังเกียจ ก่อนจะเชิดหน้า เดินออกไปโดยไม่รอเขา กฤษณุจึงรีบลุกเดินตามไป หน้าตาของราชาวดีดูไม่ดีเลย คุณจะฝากครรภ์เลยหรือเปล่า เขาถาม เมื่อเดินตามมาทัน คุณจะให้ฉันเก็บเด็กเอาไว้อย่างนั้นเหรอ เธอหันมาถามเขาด้วยหน้าตาเคร่งเครียด แววตายังดูสับสน เหมือนยังคิดไม่ตก ก็ถ้าเป็นลูกผม ผมก็พร้อมจะรับผิดชอบ อ้อ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่แน่ใจว่าเป็นลูกคุณอย่างนั้นสินะ ใจเย็นๆก่อนได้ไหม เขาฉุดแขนเธอนั่งลงที่เก้าอี้นั่งรอ กำลังคิดคำพูดดีๆ เพื่อไม่ให้หญิงสาวทำบาปกรรมอะไรลงไป ถึงจะใช่ หรือไม่ใช่ลูกของเขาก็ตาม แล้วผมไม่มีสิทธิ์สงสัยอย่างนั้นเหรอ ในเมื่อเราเลิกกันมาตั้งสองเดือนแล้ว คุณก็ได้ยิน ฉันท้องได้สิบสัปดาห์ และตอนนั้น ฉันก็คบกับคุณแค่คนเดียว เขาไม่รู้หรอกว่ามันจริงหรือเปล่า แต่ก็ไม่อาจปฏิเสธความรับผิดชอบได้ ถ้าเป็นลูกเรา เราก็ต้องช่วยกันเลี้ยง แต่ฉันต้องทำงาน ฉันจะอุ้มท้องไปทำงานไม่ได้ เป็นพริตตี้ท้องโย จะมีใครจ้างล่ะ ตอนนี้ก็แค่สองเดือนกว่า ก็อีกแค่เจ็ดเดือนเอง ผมจะจ่ายค่าใช้จ่ายให้คุณไปก่อนก็แล้วกัน ตอนนี้เขาคิดออกเพียงเท่านี้ การรับผิดชอบชีวิตหนึ่ง ซึ่งกำลังจะถือกำเนิดจากความผิดพลาดของเขา แม้จะไม่ได้ตั้งใจ หรือไม่ต้องการก็ตาม คุณรู้ไหม ถ้าฉันเก็บเด็กเอาไว้จนคลอด เราสองคนก็ต้องมีภาระร่วมกันไปตลอดชีวิต ก็แล้วคุณจะทำแท้งอย่างนั้นหรือ นี่มันลูกคุณนะ ก็แล้วมันเป็นความผิดพลาดของใครล่ะ น้ำเสียงของเธอถามไม่เบาเลย ก็ทั้งคู่นั่นแหละ ถ้าคุณไม่คิดจะเก็บเด็กไว้ตั้งแต่แรก ทำไมไม่จัดการไปเลยล่ะ จะมาบอกให้ผมรู้ทำไม คุณก็ควรรู้สิ ว่าทำให้ชีวิตฉันเดือดร้อนและยุ่งยากแค่ไหน ผู้ชายเห็นแก่ตัวเอ้ย อยากนอนกับฉันก็เข้ามาจีบ ทำพูดดีอย่างโน้นอย่างนี้ให้ความหวัง พอได้จนเบื่อก็ถีบหัวส่งหายจ้อยไปเลย เจ้าหล่อนระบายความรู้สึกที่ต้องเผชิญอย่างคับแค้นใจ พร้อมกับน้ำตาลูกโตๆ ร่วงเผาะๆลงอาบแก้ม หญิงสาวยกมือปาดเช็ดมันออกรวดเร็ว ฉันถามคุณคำเดียวตอนนี้ ถ้าคุณให้ฉันเก็บเด็กไว้ คุณก็ต้องเซ็นรับรองบุตร และรับผิดชอบค่าเลี้ยงดู จนกว่าเขาจะบรรลุนิติภาวะ และฉันจะไม่ยอมให้คุณตรวจ ดี เอ็น เอ ลูกของฉันเด็ดขาด ยกเว้นแต่ว่าถ้าโตขึ้นแล้วเขายินยอมจะตรวจด้วยตัวเอง อ้าว ทำไมอย่างนั้นล่ะ ผมมีสิทธิ์จะรู้สิ ว่าตัวเองเป็นพ่อเด็กหรือเปล่า นี่เป็นเงื่อนไขข้อเดียวของฉัน เพราะสิ่งที่คุณทำกับฉัน มันยากที่จะให้อภัยจริงๆคุณกฤษ คำพูดที่ตอกหน้าทำเอากฤษณุใบ้กินไปทันที ทำไมราชาวดีต้องยื่นเงื่อนไขบ้าๆนี้ให้เขาด้วย เขาคิดไม่ตก นึกไม่ออก นึกถึงบาปกรรมถ้าปล่อยให้หญิงสาวไปทำแท้งลูกของตัวเองจริง ถึงจะใช่หรือไม่ใช่ลูกเขา แต่เมื่อเขาได้รับรู้เรื่องนี้แล้ว ไม่คิดห้ามปราม ก็ยังบาปอยู่ดี แต่จะให้เขาเอาชีวิตที่เหลืออยู่ ไปรับผิดชอบชีวิตคนคนหนึ่งตลอดไป แล้วชีวิตของเขาล่ะ เก็บเอาไว้เถอะนะ ผมขอร้อง นานพอดูกว่าที่เขาจะตัดสินใจพูดออกไปอย่างนี้ เธอจ้องเข้ามาในดวงตาของเขา เหมือนจะเค้นหาคำตอบที่แท้จริง ผมจะรับผิดชอบชีวิตเด็กคนนี้เอง และนี่อาจเป็นการจ่ายบทเรียนราคาแพงที่สุดในชีวิตสำหรับเขา โอเค ตกลง ถ้าคุณรับปากอย่างนี้แล้ว เธอตอบสั้นๆ ก่อนจะหันหลังเดินจากไป ทิ้งเขาให้ยืนบื้อใบ้รับประทานอยู่อีกครู่ใหญ่เลยทีเดียว ถึงแล้วค่ะ แผนกสูติ เดี๋ยวรอคุณหมอสักครู่นะคะ กฤษณุกำลังจะเดินออกมา หากสายตาของเขาไม่บังเอิญสะดุดเข้ากับพี่เขย ด็อกเตอร์กันตทัศน์เข้าเสียก่อน ชายหนุ่มรีบเข้าหลบหลังเสา หาที่กำบังเพื่อแอบดูคนทั้งคู่ด้วยความตื่นเต้น อดทนอีกนิดนะคะพี่จิ กันตทัศน์พูดกับเจ้าหล่อน ร่างสูง ยอบตัวลงนั่งข้างๆหญิงสาวหน้าตาซีดเซียว แต่ก็ยังดูสวยที่นั่งอยู่บนรถเข็น เขามองทั้งคู่ด้วยความสงสัย ทั้งสองคนเกี่ยวข้องเป็นอะไรกัน กระทั่งพยาบาลเข็นรถเข็นนั่นเข้าไปด้านในของคลินิกสูติ มาหาหมอสู หรือว่า เขาอ้าปากค้างอย่างตกใจ หัวใจเต้นแรงขึ้นมา เมื่อกำลังได้ล่วงรู้ความลับสำคัญของกันตทัศน์ที่ตอนนี้ผู้เป็นลุงกำลังสืบเสาะค้นหา ดูเหมือนว่า วันนี้ หัวใจของเขาจะทำงานหนักเป็นพิเศษเลยทีเดียว ชายหนุ่มรอดูลาดเลา กระทั่งทั้งสองกลับออกมาด้วยกันอีกครั้ง คนนี้หรือเมียน้อยพี่กัน หน้าตาก็สะสวยดีอยู่หรอก ผู้หญิงสมัยนี้นี่แย่จริงๆ เขาบ่นพึมพำงึมงำอยู่เพียงลำพัง มองตามหลังทั้งคู่ไปจนสุดสายตา ก่อนจะแสร้งทำทีท่า เดินเข้าไปถามพยาบาลที่เคาน์เตอร์ ผู้หญิงที่นั่งรถเข็นเมื่อครู่นี้นะครับ ผมรู้สึกคุ้นๆเหมือนกับรู้จักกัน ไม่ทราบว่าเธอชื่ออะไรหรือครับ พยาบาลสาวก้มดูที่คอมพิวเตอร์ ก่อนจะเงยหน้าขึ้นมายิ้มกับเขา คุณพิจิกาหรือคะ พิจิกา ชื่อคุ้นๆ แต่จำไม่ได้ว่าไปคุ้นที่ไหน คุ้นตอนไหน แต่คนตั้งมากมายก็ชื่อซ้ำกันตั้งเยอะ ปัญหาของคนอื่นเอาไว้ก่อนเถอะ ตอนนี้ปัญหาของเขาก็หนักอึ้ง ใหญ่ยิ่งเสียจนเหมือนภูเขาหิมาลายา ที่กำลังเคลื่อนเข้ามาทับ ตอนนี้เขาเป็นพ่อคนแล้วสินะ ใช่หรือไม่ใช่ลูกของเขาก็ยังไม่รู้ แต่เขาก็รับผิดชอบไปแล้ว เอาเถอะ ถือว่าทำบุญ อย่างน้อยเขาก็ช่วยรักษาชีวิตหนึ่งเอาไว้ อดีตเสือผู้หญิงที่คิดว่าตัวเองเขี้ยวเล็บแหลมคม พริ้วไหว ลื่นเสียยิ่งกว่าปลาไหลใส่สเก็ต มีอันให้ต้องจ่อยสนิท จากความคิดที่ว่า ชาตินี้จะไม่มีวันปล่อยให้ตัวเองถูกผู้หญิงที่ไหนจับได้ ตอนนี้กฤษณุจุกจนพูดอะไรไม่ออกเลยขอบคุณที่รับฟัง คอมเมนต์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ ฝากติดตาม ชู้นอกหัวใจ ตอนต่อไปด้วยนะคะ